หมายเลขใคร คนต่อไปครับกองบุญที่ 5ทองหลางครับเบอร์ 5ทองหลางครับ ต่อด้วยศรีนครนะครับทองหลางต่อนะครับ11 สรวัฒน์ชูพันธ์12 ธีรพัฒน์เพชรทองหลาง13 ชัยวัฒน์อยู่ทองหลาง14 สิทธิพลต่อทองหลาง14คนไหน15 ณัฐวุฒิต่อทองหลาง17 ณัฐพลศรีพิมาย8 วิรัตพบทองหลาง มีใครบ้าง18ใช่ไหม19 ภานุพงศ์สุขธรรมพิทักษ์26 ทนายตรีเปรม โอ้แสดงไม่แน่ใส่เสื้องามเลยครับ23 สุรศักดิ์หอมบุญ26